สวัสดีครับ Master Certified Used Car ครับผมวันนี้ก็มีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ตัว Minor Change ปี สองพันสิบหก นะครับผมมาเดี๋ยวผมพาดูสภาพรอบคันนะครับของรถคันนี้กันดูนะครับผมสภาพด้านหน้านะครับโคมไฟทั้งสองข้างนะครับก็ใสปิ๊งเลยนะครับไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟตัดหมอกติดมาให้นะครับเซ็นเซอร์กันชนหน้าก็มีติดมาให้นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับดูเงางามดีนะครับผมโคมไฟนะครับใสสะอาดนะครับผม ตัวล้อนะครับก็เป็นล้อแม็กเดิมๆติดมาจากโรงงานนะครับ สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับกระจกข้างก็มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะครับ มือจับประตูนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับทั้งสี่บานเลยนะครับมาดูสภาพด้านหลังกันบ้างนะครับสภาพด้านหลังนะครับผมมาโคมไฟทั้งสองข้างนะครับก็สวยงามดีนะครับใสปิ๊งเลยมีโลโก้ติดมาให้ครบๆนะครับกันชนหลังนะครับก็มีเซ็นเซอร์ติดมาให้ทั้งสี่จุดเลยนะครับผม มีโครเมียมนะครับตรงกลางตัดยาวนะครับระหว่างไฟทั้งสองข้างนะครับก็ดูเงางามดีนะครับผมคันนี้รถเข้ามานะครับเพื่อก็ สภาพเรียบร้อยดีครับไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้ ลูกค้าที่นายที่หาอยู่นะครับก็ดูคลิปนี้จบไปนะครับสามารถตัดสินใจจองไว้ได้เลยครับผมไม่มีปัญหาครับผมรถที่นี่เรารับประกันอยู่แล้วครับ สภาพภายในนะครับก็เป็นสีเบจนะครับผม กระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมปุ่ม push start นะครับออปชั่นมีมาให้ครบๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับผมก็ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ cruise control มีนะครับควบคุมความเร็วคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ วิทยุนะครับก็เป็นวิทยุเดิมๆติดมาจากโรงงานนะครับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับมีปุ่มม่านหลังนะครับให้ด้วยนะครับม่านไฟฟ้านะครับเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมอ่าตรงบริเวณเกียร์ก็จะเป็นลายไม้นะครับสภาพเบาะนะครับดูสวยงามนะครับผมไม่มีล้มไม่มีขาดนะครับสภาพก็ยังใช้งานได้กันอยู่อีกยาวๆเลยนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้า ตอนหลังนะครับก็มีแอร์ตอนหลังติดมาให้ด้วยนะครับ ภายในของด้านหลังก็นั่งได้สบายครับกว้างขวางดีนะครับผมสภาพเบาะนะครับก็สวยๆอย่างที่เห็นเลยครับผมไม่ได้มีล้มไม่มีขาดเลยนะครับ สภาพก็สวยงามสะอาดมากครับคันนี้รับเข้ามา ก็ถือว่าเรียบร้อยดีครับมีม่านด้านข้างนะครับติดให้นะครับด้านหลังก็มีเป็นม่านไฟฟ้านะครับ สภาพห้องเครื่องก็เรียบร้อยดีครับสวยครับสะอาดนะครับของเราทำการปรับสภาพนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วตรวจเช็ค สองร้อยสิบรายการนะครับอาจจะผมพาดูสภาพหัวน็อตของฝากระโปรงครับหัวน็อตของฝากระโปรงไม่มีรอยถอดมาเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับอ่าอันนี้เป็นน็อตแก้มข้างนะครับ ก็ไม่มีรอยถอดมาเหมือนกันนะครับสภาพสวยๆที่เห็นกันเลยนะครับผม ตัวฝากระโปรงนะครับ รอยต่างๆอะไรก็อยู่ครบปกตินะครับผมเพจโลโก้นะครับ ติดฝากระโปรงมาจากโรงงานก็ยังมีให้อยู่ครบๆนะครับผม หัวน็อตของฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ สวยงามครับไม่มีถอดมาเหมือนกันครับผม รถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะครับ ตัวรถนะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ มีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้ไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับผม